เข้ากลางมามูเซล่ายกมาลูกนี้สวยครับโอ้โห สวัสดีครับเรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยลืมนะเกือบไปแล้วดีนะไหวตัวทันเพิ่มเสียงแป๊บครับ มากดอะไรนะเขาเรียก ที่ผมไม่ค่อยเล่นอะ match day นะครับเจอบาเยิร์นเนี่ย โอ้โห ผมนี่ลืมอัดเมื่อกี้ดีนะสังหรณ์ใจแล้วว่าจะอัดหรือไม่อัด นะครับแมตช์แรกด้วยนะครับโอ้โหไม่เจอกันนานนะยังไงก็สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป้าหมาย 40,000 sub โอ้โหเสียงเยอะไปมา ฟูลิเวอร์แต่ไม่ใช่ฟูลิเวอร์นะของผมนี่จะบวกมาคนหนึ่งนะครับผมเป็นกลางรุกนั่นเอง มาเจอบาเยิร์นเต็มๆฮะ น่าจะแรง 1,400อยู่นะเมื่อกี้นะผมตอนผมลืมอัดนี่ครับ มามูเซล่า ไหววันไดฮะ ไมเคิลโอเว่นต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ 1-2 ตอเลสเนี่ย นี่10+1ที่บอกไปนะครับยังเบก ใจเย็น โอ้โหแล้วกลับมาโดนตัด ยังไงรุมมาที่เลวานครับ ตรงกลางมามูเซล่ายกมาลูกนี้สวยครับโอ้โห ต้องมาแล้วคำนี้นี่ลอยมาในหัวเลย คาบักคาบ้าน ผมเลยนะลูกนี้นะ โอ้โหช็อตมันได้ว่ะคุณผู้ชม มาต่อ คิดไงโมงคืนแล้วพอดีนะเมื่อกี้นะ รูมินิเก้ครับ แล้วบาเยิร์นไม่สนใจอะไรครับบุกขึ้นมาต่อโลท่ามากอริสกา จ่ายมาลูกนี้โอเคครับบักใจเย็น อุตส่าห์ชมไว้ใน stream นะ ว่าเล่นดีอย่างงูเล่นดีอย่างนี้ จัดมาก็โชว์เปิดงานให้สละ เฮ้ยสวย มา โอเคมาครับผมเฟอร์นันโดตอเรส คือแบบช่วงนี้นี่ผมติดฟูลิเวอร์จัดนะแต่ว่าต้องมีกลางรุกนะครับเป็นพวกกาก้าเบคแฮมเนมาประมาณนี้นะครับ คือผมติดจัดอะฟูลิเวอร์คือเล่นแบบเข้ามือ เลยอะครับผมมาครับ สวย match day ใครเล่นทีมอะไรก็บอกผมได้นะทีมที่แบบชอบเล่นประจำนะ ผมก็น่าจะเป็นนี่แหละครับผมลิเวอร์แล้วล่ะเนี่ยครับ คือดีจริงอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าคู่นะ โอเว่นตอเรสนะครับผมเลยชอบเล่นนะครับสายต่อบอลนะมาครับบาเยิร์นกอริสก้าครับ เห็นขึ้นหน้ามาเลวันดอฟสกี้ แล้วมาที่รุมอีกแล้วโอ้ ดีนะยิงเบาครับมาที่อลิสันเบเกอร์ ใจเย็นใจเย็น ดีนะเมื่อกี้ไม่เข้าข้อรุมนะ ถ้าเข้าข้อนี้ผมว่าไม่เหลือใจเย็นมาเจอรัด ตัวตอเรสพลิก ติดนะแล้วยังมา สวยเว้น โอ้โห เดฟเหมือนกันครับปาวา มาเตวุฒขึ้นมาใหม่ครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับ คิมิด เดี๋ยวมาที่ปาวาครับนี่แบ็คเกมรับที่ผมว่าก็ไม่แพ้วันบิซาก้านะ สำหรับปาวานะเป็นจำเมงกับปาวาครับ มาเบค เอากลางมาก่อน นี่ฟามินโยก็เก่งเกิน stat นะที่ผมลองเล่นมาแล้วยกมา อาราบาเบียดดีมากครับ เดี๋ยวมันขึ้นโอเว่นนะ เดี๋ยวพี่ นั่นแน่ นิ่งอยู่เอ้ยโอ้โหเกือบได้มาเท ขึ้นมา รุมมูเซล่าเล่นกับยังไงจะทำชิงสวย เกือบไปอะ มาส่วนกลับ โอเว่นนะเล่นกันอยู่2คนนี่แหละมาอีกทีเอากลับไปผมไม่เอาสวย โอ้โหจะได้ยิงอยู่แล้ว เดวี่ฮะอาราบาวนี้จับเป็นเซนเตอร์แบ็กนะเล่นเหมือนชีวิตจริงเลยนะแต่ตอนนี้ย้ายไปมาดริดแล้วนะดาบิดอาราบาครับ มาเทวุฒครับขวาไม่มีครับปาวานี่สายเกมรับไม่เติมแน่นอนนานๆทีจะเติมนะ แล้วมาแล้วครับสวย โอเคโอ้มันต้องงี้สิคาบักเอ้ย โอ้ผมเกือบจัดงานให้ตัวเองแล้วนะ โอ้โหไปก่อนสวย คือแรกครับผม1-1 โอ้เกือบไปคาบักเมื่อกี้ ไปต่อฮะ คุณฟินเดอร์สักอย่างเมื่อกี้ตัว F อ่านไม่ทันนะครับมาผมที่เด็ดลูกเขี่ยบ้าง มาดิครับ ลูกสูตรก่อนเลย สวยโอ้โห โดนแท็กไปนิดนึงนะ เอาเรื่องโอลิเวอร์คานครับแหมท่าเตะอย่างแจ่มท่านี้ มาเตะ โอ้เล่นดึงจังหวะดีมากนะครับกองกลางนะพวกกิมมิดกอเลสกานะเฮ้ย โอ้ช่องนี้เลวานใจเย็นครับพี่ สวยโอ้โหดีนะไม่เบิ้ลกลับ มา ตอเรสอยู่ไหนโอเว่น โอเว่นสวย ไปก่อนตอเรสวิ่ง ขอใจกว้างหน่อย โอเคมาครับผม2-1ครับผม เฟอร์นันโดตอเรส เกือบแล้ว เกือบไม่เข้า มาพลิกนำครับ2-1สวย เฮ้ยได้ฟาวมาใหม่ครับไมเคิลโอเว่นมองหาตอเรสแล้วครับผมแล้ว คู่นี้คู่เดิมเล่นกันอยู่2คนจริงนะแผนนี้นะแผนคันโต้เนี่ยครับ เล่นกันอยู่2คนนะโอเว่นตอเรสโอเว่นตอเรสเนี่ยครับแล้วมาเล่นเลวัน รุมโอ้โห โอ้โห สวยครับบัก เมื่อกี้เหมือนจะงัดขึ้นนะรูมินิเก้อะ60 นาทีผ่านครับ เข้ามาเบิร์นโอเว่น โอเค คิมิดโอ้มงสวยครับ ยังติดแล้วมาเข้าทางไมเคิลโอเว่นเนี่ยสวนกลับมาลิเวอร์ มูเซล่าครับ เดวี่ เข้ากลางมาอีกทีครับมูเซล่าแล้วใส่มากอสก้าครับ ยังติดฟาบินโยแล้วเจอกับโจชัวคิมิดแย่งบอลไม่ได้แล้ว เลวานมองสวย ต้องหนีสิฟาบินโยนะ ควายมาสวยครับ มองหา มองหาเอา เรีย ใครเตะปลั๊กบอกผมมาใครเตะปลั๊ก อันแน่ อันแน่ ใครเตะปลั๊ก Wi-Fi บอกผมมาเดี๋ยวนี้สวย มา โอ้โห มาบอลโยนมาครับ ยังไง ได้โมงไหมเนี่ย โอเค จะต้องหวดก่อนอ่ะ จะต้องหวดก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ฟันไดอย่าลงมาดิเอ้ยอย่าขึ้นมาดิ เอารู้ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยโอ้โหดีนะคืนกำลังมา มาเทะเข้ามามูสล่า แล้วมีเติมครับเอาท่ามาเทอุสมาที่รุมสวย เคลียร์ก่อน กันว่านี้เคลียร์ก่อนครับผมเคลียร์ก่อนนะเน็ตไม่ดีฮะเน็ตไม่ดีต้องขอเคลียร์ก่อนครับ มูเซล่า เข้ามาด้านขวาครับด้านซ้ายแล้วเลวานหักเข้าขวาแล้ว โอ้ เกือบโดน
Was already celebrating in his head and probably still can't process how the keeper denied him.
มา สวยเว้น แล้วยัง ไม่ได้ครับ เกมบุกตอนนี้
What a stop.
บาเยิร์นพับอย่างเดียวฮะเลวาน แต่เลวานรอจังหวะหักสวย แจมมาอลองโซ่
Fight the onset of desperation and keep enough cool heads
มาเอาไปอีกทีนึง วิ่ง
to still deliver.
วิ่งโอเว่นสวย ติดเบคเคนบาวเวอร์ครับ แล้วมาคิมิด โอ้เบิ้ลจังหวะเดียวโคตรแจม ไปเลยครับคิมิด ตัวนี้ล้ำไหมโอ้แต่เป็นดูมินิเก้ไม่ล้ำอะ มาสวนกลับฟันได้ เดี๋ยวอีกทีเบิ้ลมา โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับผมไม่ต้องทดเวลาอะไรเยอะแยะครับ 2-1หอบจับเลยทีเดียวเชียวนะครับ 3-3 3-3 นะยิงกันไม่เยอะนะ เนี่ยคุณเฟนเดอร์นะ ประมาณนี่ฮะต่อแล้ว 7.5 เดี๋ยวไปดูว่าแต้มจะเพิ่มเท่าไหร่นะน่า จะเพิ่มได้อยู่นะเจอเกือบ 1,400 อะไรวะน่ะ โอเค9 แต้มนะ9 แต้มก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมีคลิปหน้าอีกนะครับก็คือผมก็จะกดต่อนั่นแหละนะครับสำหรับ ฟูลทีมริเวอร์นี่แหละนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ matchday นะครับ matchday ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากนะครับผม